ค่ะ มุก V1 ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมก็ปอนนะครับ ปอน V4 ครับ
สวัสดีค่ะ น้ำ AF11 V11 ค่ะ
สวัสดีครับคิวครับ V10 นะครับ AF11 ครับผม
ครับ สวัสดีครับ แม็ค V6 นะครับ
สวัสดีครับ ผมปูนนะครับ AF11 ครับผม
สวัสดีครับ ภูมิครับผม V2 ครับ
ค่ะสำหรับมุกนะคะมุกชอบเพลงยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอค่ะก็เพราะว่าเป็นเพลงที่คุณแม่เลือก มีวันแม่ค่ะแล้วหนูก็ได้ทำให้คุณแม่แล้วหนูก็ทำโชว์นี้ออกมาเต็มที่ค่ะ
Big Dance ครับ เพลงด้วยรักและปลาทูครับ รู้สึกว่าผมเต็มที่กับโชว์นี้มากครับ แล้วก็โชว์นี้ทำให้ผมได้รับความชมนะครับ และทุกด้านนะครับได้รับความชมหมดครับ
โชว์ที่ประทับใจที่สุดก็คงจะเป็นโชว์วันนี้ค่ะ โชว์ทั้งสองโชว์เลยคือตอนซ้อมใหญ่เนี่ยหรือตอนซ้อมจริงอ่ะมันออกมาไม่ดีเลยสักครั้งเดียวอะค่ะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีเราพยายามแล้วแต่ว่าพอขึ้นมาบนเวทีจริงๆมันคนละเรื่องกับที่เราซ้อมเลยแล้วเราก็ได้รับคำชมมากมายโดยเฉพาะไม่รักดีค่ะก็ขอบคุณมากค่ะ
โชว์ไหนที่ประทับใจที่สุดนะครับก็คือเป็นโชว์ของวีคลูกทุ่งครับ ก็เป็นกลับมาทำไมครับผมก็เป็นอะไรที่แบบ มัน เหมือนเราได้ปลดปล่อยครับคือแบบ มันทำแล้วมันไม่เครียดมันไม่อะไรคือแบบมีความสุขครับเวลา ได้ทำอะไรแล้วมีความสุข
ถามว่าประทับใจโชว์ไหนก็คงเป็นวีคละครเวทีครับเพราะว่าวันนั้นเราต้องทำงานร่วมกับคนอื่นแล้วก็ ถ้าเราแบบสมาธิหลุดอย่างเงี้ยก็จะทำให้เพื่อนเสียไปด้วยเนี่ยครับก็เลยรู้สึกว่าพอเราทำได้รู้สึกว่าเราทำออกมาได้ดีก็ ดีใจที่แบบทำงานร่วมกับคนอื่นแล้วก็เป็นโชว์ที่ผมรู้สึกว่าผมสนุกกับมัน
ก็โชว์ที่ประทับใจที่สุดก็เป็นโชว์ week สุดท้ายครับ week ที่ออกพอดีก็คือเพลงเล่นของสูง เป็นแบบว่าเป็นโชว์ที่แบบว่าได้แบบ ปลดปล่อยตัวเองแบบว่า คือเหมือนกับบางทีตอนเราอยู่ในบ้านครับเรากดดันอะไรเงี้ยมาตลอดแล้วก็แบบว่ากลัวโชว์ออกมาไม่ดีแต่ว่า week นั้นเนี่ยไม่รู้คิดอะไรอยู่คือแบบว่าทำไปเหอะแบบทำแบบไม่คิดไม่เครียดบนเวทีแล้วก็ออกมาแบบดีครับชอบใช่ครับ
โชว์ที่ประทับใจนะครับน่าจะเป็น week ของโปรดิวเซอร์เลือกให้ครับเพลงที่ร้องเป็น พี่ไก่สุธีครับผมเป็นคนเลือกให้ครับเพลงจากคนผิดหวังของพี่เบนชลาทิศครับผมก็ที่เหตุผลที่ประทับใจเพราะว่าเพลงนี้ทำให้ผมได้ถูกเลือกเป็นโชว์ที่ดีที่สุดจาก commentator ทั้ง3คนในวันนั้นนะครับ
สวัสดีค่ะสำหรับโชว์ที่ประทับใจที่สุดในบ้าน AF นะคะก็จะเป็น week นี้เลยเพลงความเชื่อเพราะว่ามันตรงกับชีวิตของเอ็มค่ะมันเหมือนว่าเพลงนี้มันเขียนมาให้เอ็มเลยค่ะพี่ เพราะว่าเอ็มเนี่ยผิดหวังมาหลายครั้งแล้วก็มาสำเร็จได้ในเวที AF ค่ะ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ ถ้าเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้มานานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเจอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ค่ะ
อยากให้เธอคิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว คิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว เลี้ยงไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกจะคอยทำตัวน่ารักให้เธอดูเนี่ยครับประมาณเนี้ยครับ
ได้ค่ะได้โปรดเดินไปจากฉันจงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้โปรดอย่ามองกลับหลังอย่าฟังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไรเธอจะเจอคนที่ดี
โอ้ผมจำไม่ได้ <coughs> ร้องอยู่ได้ไหมครับ มาทำไมอายบ้านนาแล้วนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเขียวขลาดไทยไปเมื่อเดือนเก้าช่างสุขสกาวกลับมาทำไม
ก็บทดราม่าคือยืนเฉยๆครับดูเขารักกันครับอันนั้นคือบทดราม่าของผมครับ ซีนตลกมันก็มีมาเรื่อยๆ ในละครนะครับ
จริงๆเพลงมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ โอเคได้ครับผม ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ประมาณนี้แล้วกันครับผม
และให้เพลงนี้นั้นแทนความรักที่เขามีไว้ให้เธอ รักที่ต้องปิด ไม่กล้า จะเปิดแม้แต่ในวันเวลาที่ได้เจอ โอเคครับประมาณนี้ครับผม
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าประทับใจเพื่อนทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าทุกๆคนเนี่ยจะช่วยเหลือกันในเรื่องต่างๆอะค่ะ อย่างหนูเนี่ยร้องเพลงบางทีเราก็แบบร้องไม่ได้ค่ะ คือหมายถึงว่าไม่รู้ว่าร้องยังไงก็จะถามพี่ภูมิพี่เมย์ค่ะ พี่เขาก็จะให้คำปรึกษาแนะนำเป็นอย่างดีเลยค่ะ ส่วนสำหรับท่าเต้นนะคะ ก็ถามพี่เอมแชมป์ของเรายอดมากค่ะ
ซีนที่ประทับใจนะครับผมประทับใจในตัวพี่ภูมิครับ พี่ใหญ่ของบ้านนะครับพี่ภูมิก็ดูแลผมตั้งแต่ก่อนที่ยังไม่เข้าบ้านนะครับจนมาถึงวีคสุดท้ายที่ผมออกนะครับพี่ภูมิก็ดูแลอย่างดีครับแล้วก็ทำให้ผมแบบรู้จุดอ่อนของตัวเองแล้วก็พัฒนาจุดด้อยของตัวเองนะครับให้มันดีขึ้นครับ
จริงๆแล้วความประทับใจตอนอยู่ในบ้านเนี่ยมันทุกช็อตมันมีทั้งสุขเศร้า เหงาแล้วก็อยู่ตัวคนเดียวแล้วก็รักกันแต่ว่า ช็อตที่ประทับใจที่สุดก็คือช็อตที่พวกเราทุกคนยืนอยู่บนเวทีพร้อมกัน12 คน แล้วก็ยังไงก็12 คนนี้ก็ไม่มีวันหายไปก็อยู่ด้วยกันไปตลอด love love ทุกคนเลย
ผมซีนไหนที่ประทับใจที่สุดนะครับก็จะเป็นซีนของวันสุดท้ายครับก็คือ เราทำโชว์ออกมาครับแล้วก็เหมือนล้อเลียนไม่เชิงล้อเลียนคือ แค่เลียนแบบครูครับผมก็ แล้วก็เหมือนกับมันเป็นแบบ วิชาสุดท้ายที่เราจะได้อยู่กับครูครับผมก็มัน เราก็เหมือนกับขออโหสิกรรมขออโหคือแบบที่เราทำผิดไปอะครับก็คือ เขาเรียกว่าอะไรวะ ก็คือเหมือนมันมีความสุขคือแบบเราได้กอดครูเราได้ รู้ความในใจของครูที่ เขามีกับเราครับผม
จะร้องไห้เลยอ่ะ
เออจะร้องไห้เลยอ่ะ
ไม่
เอาปรับโหมดนะเราล้อเลียนครูอะไรคะ
ของผมจะเป็นล้อเลียนครูไก่ครับ ก็คือครูไก่นะครับเวลาเขาสอน เกี่ยวกับท่าเต้นนะครับเขาจะเป็นแบบจินตนาการอย่างสมมติท่านี้ครับ ปึ๊บ ท่านี้ครับปึ๊บ เขาให้จินตนาการเป็นเหมือนรูปหลัง วัว <laughs> คืออะไรผมก็ไม่เข้าใจแต่ผมพอเขาอธิบายมาผมแบบ เข้าใจท่าของเขาครับว่ามันต้องการอะไรครับผม ก็เอาง่ายเลยเป็นครูแดนซ์ที่สอนผมเยอะที่สุดแล้วครับทั้ง10 11 วีคมาก็เขาก็สอนประมาณเกินครึ่งอะครับ ครับผม
ก็ประทับใจตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาวันแรกเป็นวันที่ผมประทับใจที่สุดเพราะว่ารู้สึกวันนั้นทุกคนยังไม่ต้องมีอะไรในหัวแล้วก็ ทุกคนเข้ามาด้วยความที่อยากรู้อยากเห็นนะครับซอกนู้นซอกนี้วิ่งกันทั่วบ้านแล้วก็รู้สึกว่าวันนั้นทุกคนมีความสุขครับ
สนิทกับใครที่สุดคะในบ้าน
คือผมก็สนิทกับเมย์กับปอนนะครับแต่พอเขาออกไปก่อนก็เลยรู้สึกว่าต้องหาเพื่อนใหม่เรื่อยๆครับคือความจริงก็สนิทกันทุกคนนะครับแต่ว่าคือตอนอยู่กับทั้งสองคนมันจะแบบเหมือนแบบ เราเข้าใจกันนะครับเหมือนแบบผู้ชายลูกผู้ชายแบบเข้าใจกันนะพอออกมาก็ พอเขาออกไปก็รู้สึกว่าที่สนิทจริงๆอีกคนนึงก็คือเป็นเอมครับ
แล้ววันนี้เห็นแฟนคลับมาเยอะรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีใจมากๆครับแล้วก็ ตื่นเต้นแล้วก็ภูมิใจที่แบบการที่เรามาอยู่ตรงนี้ได้ก็ แสดงว่าเขายังรักเราอยู่แล้วก็สนับสนุนเราครับก็รู้สึกว่าขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งใจเรียนต่ออีกนะครับแล้วก็ทำผลงานออกมาให้ดีๆครับ
ซีนที่ประทับใจเหรอครับก็ น่าจะเป็นซีนที่คุณครู ชมอะครับแบบว่าเรารู้สึกว่าเราด้อยมาตลอดเรารู้สึกว่าเราแย่ในทุกๆด้านแบบว่าเราอ่อนกับเพื่อนในทุกๆด้านไม่ว่าจะเรื่องเต้นเรื่องร้องหรือเรื่องอะไรเสียงเราก็ไม่สูงเลยครับแต่ว่าพอแบบเราพยายามมาหลาย week จนแบบมาถึงประมาณ midterm เนี่ยครับครูก็บอกว่าแบบครูทุกคนพูดเหมือนกันว่าเอ้ยปูนดีขึ้นทุกๆด้านเลยคือดีขึ้นก็เลยแบบ จริงเหรออะไรเงี้ยคือมันประทับใจมากไม่คิดว่าแบบตัวเองจะพัฒนาได้มากขนาดนี้ครับใช่ ครับผมก็ถ้าพูดถึงเพื่อนในบ้านใช่ไหมครับก็จะ พูดถึงพี่แม็กซ์ละกันอะไรเงี้ยก็ พี่แม็กซ์เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าน่ารักมากก็คือเป็นพี่เป็นเหมือนพี่ชายคนหนึ่งอีกคนหนึ่งเพราะว่ารองจากพี่ภูมิใช่ไหมครับก็เป็นแบบว่านอนเตียงข้างๆกันอะไรเงี้ยคือเราจะสนิทกันแต่ว่าเราจะแบบไม่ค่อยคุยกันบ่อยแต่ว่าแบบมันจะรู้กันเองว่าแบบสนิทกันแล้วแบบอย่างวัน คือเหมือนกับพี่เขาเป็น คนที่จะคอยปกป้องน้องแล้วก็แบบดูแลน้องมาตลอดไม่ว่าน้องจะแบบจะเครียดน้องจะร้องไห้น้องจะอะไรก็คือแบบที่ประทับใจพี่แม็กซ์เลยวันนั้นก็คือ วันที่นอนร้องไห้อยู่บนเตียงแล้วพี่แม็กก็ เดินมาแล้วก็มานอนด้วยแล้วก็มาบอกว่าแบบ เอาเลยปูนร้องไปเลยแบบร้องไปเลยร้องให้เต็มที่เลยพี่จะนอน ก็เลยแบบอ่ะคือยังไงก็เลยแบบแต่คือเขาก็ปลอบคือเขาก็มีสไตล์การปลอบแบบที่น่ารักอะไรเงี้ยครับก็น่ารักดีครับ <laughs> อ๋อก็โอ้ก็ตอนนั้นเนี่ยก็แบบว่ามีเพื่อนออกเป็นวีคแรกใช่ไหมครับก็คือแบบ มันทำใจไม่ทันแล้วก็แบบว่า แล้วก็เป็นแบบน้องเวด้วยอะไรเงี้ยน้องเวออกก็คือเหมือนกับน้องเวเป็นคนที่แบบสนิทกันมาอยู่แล้วแล้วก็เหมือนวันนั้นเนี่ยวันคอนเสิร์ตเนี่ยก็มีแบบ เล็กๆน้อยๆแบบไม่เข้าใจกันอะไรนิดหน่อยแล้วก็เหมือนแบบทุกคนก็บอกเดี๋ยวค่อยคุยกันได้จบคอนเสิร์ตเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกันในบ้านแบบเนี่ยเวไม่ออกหรอกอะไรเงี้ยครับก็เลยโอเคงั้นยังไม่คุยแต่พอปุ๊บเวออกเท่านั้นแหละทุกอย่างที่อยู่ในใจคือแบบไม่ได้พูดกันเลยคือสองคนก็คือ ได้แค่แบบโบกมือลากันอะไรเงี้ยก็เลยแบบมันเก็บกดแล้วก็แบบเครียดมากอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบ ไม่คิดว่าตัวเองจะร้องไห้มาขนาดนั้นด้วย ครับ เรียบร้อยครับผมก็ใช่ครับ
ก็ ซีนที่ประทับใจมากที่สุดน่าจะเป็นวันสุดท้ายครับวันปิดภาคเรียนครับเมื่อ วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับก็เป็นภาพที่คุณครูทุกคนมันเป็นภาพเหมือนกับว่าวันแรกที่เราเข้าไปในบ้านนะครับคุณครูทุกคนมานั่งเรียงกันแล้วก็เมื่อวานก็เป็นวันที่เราได้ไหว้ครูทุกคนเหมือนกับว่าจบ ปิดเทอมปิดภาคเรียนของพวกเราทั้งหมดแล้วก็เราได้ทำโชว์ให้คุณครูแล้วก็แต่งเพลงให้คุณครูแล้วก็ได้เอาพวงมาลัยไหว้คุณครูทุกคนมันเป็นภาพที่ประทับใจแล้วก็ผมมีความรู้สึกว่าความรู้สึกที่คุณครูมอบให้เรามันคือความรักจริงๆครับรักโดยที่ ไม่หวังผลใดๆตอบแทนแล้วก็คืออยากเห็นเราเจริญเติบโตไปเรื่อยๆครับผม ครูที่สนิทที่สุดเหรอครับ น่าจะเป็นครูเอครับผมครูเอคลาส Voice ครับผมเพราะครูเอเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกว่า พัฒนาการโชว์ของเรามากที่สุด เพราะว่าแต่ก่อนตั้งแต่ week แรกมาเรื่อยๆเนี่ยผมจะค่อนข้าง ติดกรอบอยู่ คือยัง มีกรอบของการแสดงที่มันยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ แต่ว่าพี่เอ๋เนี่ยครับ พี่ครูเอ๋ไม่ใช่พี่เอ๋ <laughs> ครูเอ๋เนี่ยครับก็มาบอกผมว่า ครูเอ๋อยากเห็นผมเป็นศิลปิน คือขึ้นไปบนเวทีให้มองว่าเป็นเวทีของเรา คนที่มาดูเราก็คือคนที่รักเรา ขึ้นไปแสดงอยากขึ้นไป ร้องเพื่อให้คนมองว่าเราร้องดี ขึ้นไปร้องให้คนมีความสุขเนี่ยครับคือครูเอ๋จะเป็นคนที่สามารถทำให้ผมเปลี่ยนความคิดเหมือนกับเปลี่ยนแนวคิด แล้วก็ทำให้โชว์ของผมดีขึ้นมาเรื่อยๆก็ต้องขอขอบคุณครูเอ๋มากๆครับผม
ประทับใจ ห้องอาหารแจ๊สบาร์ของพวกเรามากๆค่ะ เพราะว่าพวกเราจะกินกันแบบเต็มที่มี Slurpee มีไส้กรอกมีอาหารเยอะแยะมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นที่ที่ พวกเราจะได้ผ่อนคลายแล้วก็คุยกัน เอ็มรู้สึกว่า moment ที่แจ๊สบาร์หรือว่าโรงอาหารของพวกเราเป็น moment ที่ดีที่สุดในบ้านเลยค่ะ มีค่ะพี่จะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดกฎนะคะ แต่บางทีพวกเราด้วยความที่เป็นเด็กค่ะ มันก็จะมีหลุดนี่หลุดนั่นบ้างค่ะ แต่ก็ไม่ได้มาว่าอะไรแย่หรอกค่ะพี่ก็คุยกันขำๆค่ะ เพื่อนเพื่อน เพื่อนสนิท คงเป็นน้ำค่ะพี่ น้ำเนี่ยจะบอกว่าเป็นคนที่ความอดทนต่ำมาก เป็นคนที่มันบอกหนูว่าถ้ามีกระดิ่งมาก่อนหน้านี้มันจะสั่น แล้วมันเป็นคนที่คิดน้อยค่ะพี่เป็นคนที่หนูอ่ะเป็นน้องที่หนูอยากจะแบบบอกว่า มันยังเด็กอ่ะแต่มันชอบทำตัวโตทำว่าตัวเองเก่งตัวเองโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นหนูก็เป็นห่วงเขามาก แต่ว่าเป็นคนที่แบบพูดจาโดยไม่คิดแต่หนูอยากจะฝากบอกทุกคนเลยว่าน้ำเป็นคนที่ไม่มีอะไรเป็นคนน่ารักค่ะ ก็อยากจะบอกว่าพลังผู้หญิงนะคะมันเป็นพลังที่มีคุณ <laughs> เป็นพลังจริงๆค่ะผู้หญิงมีพลังจริงๆเพราะว่ายิ่งหนูเรียนจากครูง้อเงี้ยครูง้อบอกว่าคือแต่ก่อนหนูจะเป็นคนแมนๆห้าวๆอะไรเงี้ยค่ะหนูรู้สึกว่าหนูต้องแข็งแรงหนูจะต้องแบบเข้มแข็งเพราะว่าด้วยความที่คุณพ่อทำมวยอะไรเงี้ยด้วยเราก็เลยอยากจะแบบแมนอยากจะเข้มแข็งแต่ว่าครูง้อบอกว่าผู้หญิงนี่แหละเป็นมีแบบพลังที่เข้มแข็งหนูรู้สึกว่าภูมิใจมากค่ะที่มีวันนี้แล้วก็อยากจะขอบคุณนะคะทุกๆคนมากๆที่เชียร์หนูโหวตหนูแล้วก็มาเชียร์พวกเราทั้ง12คนค่ะถ้าไม่มีทุกๆคนก็คงไม่มีเอ็มที่ได้ถือถ้วย The Winner วันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ฮะ
บ๊ายบาย
ทำเลขหนึ่งด้วยเหรอ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมเอ็มนะบ๊ายบาย